ดีเด่นกันก่อนไงแต่มันช่วงเช้าไง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เขากำลังจัดสถานที่กันอยู่เขายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงแน่นอนว่า หรือยังไงยังไม่แน่ใจไงรายละเอียดยัง
แล้วรดน้ำศพพรุ่งนี้รดในในนี้ใช่ไหม
คือ ที่มาทำข่าว
ใช่ เดี๋ยวก็คงจะต้องมาเกาะติดพรุ่งนี้
บ่อยไหมครับ
มาทุกเทศกาลจะโยม
แล้วแกมาสร้างอะไรภายในวัดบ้าง
พอแกอุปถัมภ์ค้ำชูวันนี้มาเยอะแล้วจ้ะ
โบสถ์ก็สร้างอะไรก็สร้าง
จ้ะแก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 ก็ช่วยสร้างอยู่แกเป็นผู้นำจ้ะ จ้ะ
แกเป็นคนยังไงบ้างครับ
แกก็เป็นคนคนอัธยาศัยดีอะจ้ะ จ้ะ
คือสร้างสร้างทุกอย่างภายในวัดหมดเลย
จ้ะจ้ะแกอุปถัมภ์มาตั้งแต่ต้นเลยจ้ะวัดนี้จ้ะ
ทอดกฐินทอดพระป่า
จ้ะทุกปีจ้ะแกมาทุกปีจ้ะ จ้ะ
แล้วทางวัดนี่มีการเตรียมการยังไงบ้างครับพวกนี้เอาศพมาเนี่ยครับ
อ๋อก็ตอนนี้ก็มีโดมมาแล้วจ้ะโยมโดมเอามาเริ่มตั้งที่สนามฟุตบอลจ้ะ สนามฟุตบอล
ก็ให้พ่อไปพจน์ไปตู้สวรรค์ที่ดีๆ เขาไปพจน์เขาทำบุญไว้เยอะ เขาเคยทำฟันนาก็คู่กับฟันจิตสิประจันอะไรเงี้ย เคยเป็นนักร้องรุ่น นานแล้วอะต้องกับป้าอย่างรุ่นๆน่ะ ก็เป็นนักร้องเขาไปเล่นมัดยางอะไรเงี้ย เขาไปพจน์เขาก็ไปไปดนตรีไปเล่นนะก็ไปดูเช่นวัดซัมมาซิลก็ไป แล้วก็วัดวัดยางวัดยางที่ประจันก็ไป แต่เมื่อก่อนอะใบพจน์กับ ก็พุ่มพวงอ่ะ น่าไปดู
คือตอนนี้เราสูญเสีย
จ้าเขาเสีย
บุคคลสำคัญทั้งสองคนเลยรู้สึกยังไงบ้าง
จ้าจ้า เขาเสียใจละ เสียใจมากว่าพ่อไวพจน์ไปแล้วอะนะ
ก็พ่อไวพจน์ เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ แล้วก็เกิดอยู่ในพื้นที่ตำบลวังน้ำเย็น ชาวตำบลวังน้ำเย็นแล้วก็ทั้งอำเภอบางปะมาก็ รู้สึกตกใจ เสียใจที่สุดนะครับ เพราะว่าท่าน เป็นบุคคลที่ว่า ช่วยเหลือสังคม ทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับคนแก่เกี่ยวกับการพัฒนา ท่านช่วยหมดครับ ก็เสียใจอย่างสุดซึ้งครับ ชาวตำบลวังน้ำเย็นก็ทราบข่าวกันก็ เสียใจครับ ครับ